หมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าเขียวขจีในยามเช้า คริส เด็กหนุ่มวัย 20 เดินสำรวจป่าพร้อมตะกร้าผลไม้ที่เต็มไปด้วยมะม่วงและกล้วยเขามองไปรอบๆ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับธรรมชาติ ขณะที่คริสเดินอยู่ เขาได้ยินเสียงร้องแปลกๆ คล้ายช้างร้องเบาๆ ลอยมาจากในป่า เขาหยุดชะงัก หันไปมองหาที่มาของเสียงด้วยความตื่นเต้นปนสงสัย คริสตัดสินใจเดินตามเสียงนั้นไป เขาผลักกิ่งไม้และใบหญ้าออก จนเจอช้างเผือกตัวใหญ่สง่างาม ยืนอยู่ในลานโล่งที่มีแสงแดดส่องลงมา ผิวของมันขาวราวหิมะ สะท้อนแสง ช้างเผือกหันหน้ามามอง คริสด้วยดวงตาที่ฉลาดและลึกซึ้ง ราวกับมันรู้จักคริสมานาน คริสยืนนิ่ง มองตาช้างด้วยความรู้สึกที่ผสมระหว่างความกลัว และความเคารพ ช้างเผือกเริ่มเดินนำคริสเข้าไปในป่าลึก ผ่านต้นไม้ใหญ่และลำธาร จนมาถึงถ้ำลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืด มีแสงเรืองรองลอดออกมาจากปากถ้ำ ภายในถ้ำมีภาพวาดโบราณบนผนัง สีสันยังสดใส แสดงภาพช้างเผือกยืนเคียงข้างกษัตริย์โบราณที่สวมมงกุฎทอง คริสเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ด้วยความทึ่งคริสเอื้อมมือไปสัมผัสภาพวาดช้างเผือกบนผนัง ทันใดนั้นแสงสว่างเจิดจ้า ก็พุ่งออกมาจากผนังหิน ส่อง สว่างไปทั่วทั้งถ้ำ คริสตกใจถอยหลังจากแสงนั้น วิญญาณของกษัตริย์โบราณในชุดราชวงศ์เต็มยศ ปรากฏขึ้นเขามองคริสด้วยสายตาจริงจัง และบอกว่า เจ้าเป็นผู้ถูกเลือกให้ดูแลช้างเผือก กษัตริย์อธิบายว่าช้างเผือกคือสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรม และอำนาจแห่งราชวงศ์ ต้องนำมันไปมอบให้กษัตริย์ปัจจุบัน เพื่อปกป้องงอแผ่นดิน คริสฟังอย่างตั้งใจ คริสลังเล มองช้างเผือกด้วยความกังวล ช้างเผือกใช้งวงแตะไหล่เขาเบาๆ เหมือนให้กำลังใจ คริสยิ้มเล็กน้อย รู้สึกมั่นใจขึ้น คริสกลับมาถึงหมู่บ้าน เห็นกลุ่มโจร สวมผ้าคลุมสีเอ คมบุกเข้ามาปล้นข้าวของจากบ้านเรือน ชาวบ้านวิ่งหนีด้วยความตื่นตระหนก คริสตะโกนเรียกช้างเผือก ด้วยความร้อนใจช้างเผือกก็วิ่งออกจากป่าด้วยความเร็ว ฝุ่นตลบไปทั่วบริเวณ ช้างเผือกพุ่งเข้าหาโจร ใช้พลังจากงวงอันแข็งแกร่ง เหวี่ยงโจรกระเด็นไปไกล โจรตกใจวิ่งหนีกระเจิง ชาวบ้านหยุดวิ่ง มองช้างเผือกด้วยความตื่นตะลึง และเคารพยำเกรง บางคนถึงกับยกมือไหว้ด้วยความศรัทธา คริสยืนเคียงข้างช้างเผือกอย่างภาคภูมิใจ ชาวบ้านเริ่มซุบซิบเรียกเขาว่า ผู้พิทักษ์แห่งช้างเผือก ด้วยความชื่นชม คืนนั้นชาวบ้านจัดงานเล นิ้งฉลองมีการจุดตะเกียงน้ำมัน และร้องเพลงพื้นบ้าน เพื่อขอบคุณคริสและช้างเผือก บรรยากาศอบอุ่น คริสนั่งข้างช้างเผือกใต้แสงจันทร์บนเนินเขา เขาพูดกับมันว่า เราจะไปเมืองหลวงด้วยกันใช่ไหม ช้างเผือกพยักหน้าช้าๆช้างเผือกยกงวงชี้ไปที่ท้องฟ้าดาวดวงหนึ่งสว่างเจิดจ้าขึ้นคริสมองตามรู้สึกถึงพลังแห่งโชคชะตาเช้าวันต่อมาข่าวลือเรื่องช้างเผือกแพร่ไปถึงเมืองหลวงชาวบ้านในเมืองพูดถึงมันด้วยความตื่นเต้นและหวังว่าจะได้เห็นทหารจากเมืองหลวงในชุดเกราะสีทองมาถึงหมู่บ้านนอด้วยม้าศึกพวกเขาสั่งไห คริสพาช้างเผือกไปเข้าเฝ้ากษัตริย์โดยด่วนคริสและช้างเผือกเริ่มเดินทางไปเมืองหลวงผ่านทุ่งนาสีทองและแม่น้ำใสสะอาดชาวนามองตามด้วยความทึ่งเมื่อถึงเมืองหลวงวังทองคำสูงตระหง่านปรากฏขึ้นชาวเมืองแห่กันออกมาดูช้างเผือกด้วยความตื่นเต้นและดีใจกษัตริย์ปัจจุบันในชุดราชวงศ์สีแดงทองนั่งบนบัลลังก์ต้อนรับคริสและช้างเผือกเขาถามคริสด้วยน้ำเสียงสงสัยว่าช้างตัวนี้มาจากไหนคริสเล่าถึงการพบช้างเผือกในป่าและการปกป้องหมู่บ้านจากโจรอย่างกล้าหาญกษัตริย์ฟังด้วยความประทับใจมองช้างเผือกด้วยสายตา ชื่นชมกษัตริย์ตัดสินใจรับช้างเผือกไว้เป็นช้างคู่กายของพระองค์มอบเครื่องราชสีทองให้คริสเป็นรางวัลและแต่งตั้งเขาเป็นผู้ดูแลช้างราชันขุนนางบางคนในราชสำนักรู้สึกอิจฉาคริสและกลัวอำนาจของช้างเผือกพวกเขานัดพบกันลับๆในให้องค์มืดเพื่อวางแผนกำจัดมันคืนหนึ่งโจรรับจ้างที่ขุนนางจ้างมาลอบเข้าไปในคอกช้างงอของวังพวกเขาถือโซ่และอาวุธพยายามจับช้างเผือกช้างเผือกตื่นขึ้นร้องดังสนั่นจนกำแพงสั่นสะเทือนคริสที่พักอยู่ใกล้ๆได้ยินรีบวิ่งมาพร้อมดาบในมือคริสต่อสู้กับโจรด้วยทักษะการใช้ดาบ ช้างเผือกช่วยโดยใช้งวงตีโจรเด็นไปชนกำแพงทั้งคู่ประสานงานกันอย่างลงตัวจนถูกจับได้ทั้งหมดขุนนางชั่วถูกนำตัวมาเผชิญหน้ากับกษัตริย์ในท้องพระโรงพวกเขาก้มหน้าด้วยความอับอายกษัตริย์ยกย่อองค์คริสต์และช้างเผือกเป็นวีรบุรุษแห่งราชสำนักประกาศให้ช้างเผือกเป็นช้างราชันแห่งแผ่นดินอย่างเป็นทางการคริสต์กลับไปเยี่ยมหมู่บ้านของเขาชาวบ้านต้อนรับด้วยการโปรยดอกไม้และร้องเพลงพื้นบ้านชื่นชมความกล้าหาญของเขาช้างเผือกยืนสง่างามเคียงข้างคริสต์บนลานหมู่บ้านชาวบ้านจุดโคมลอยนับร้อยขึ้นสู่ท้องฟ้า เพื่อเป็นเกียรติแก่ทั้งคู่คริสต์มองโคมลอยที่ลอยสูงขึ้นไปเขากำจี้รูปงาช้างในมือแน่นสัญญากับตัวเองว่าจะปกป้องช้างเผือกและแผ่นดินตลอดไปหมู่บ้านที่เงียบสงบในยามค่ำคืนท้องฟ้าเต็มไปด้วยโคมลอยสว่างไสวแสดงถึงความหวังและสันติภาพ